อัปเดตสต็อกประจำเดือนธันวาคม น้องแหม่มมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากพี่ๆ กับ Countdown Sale สองพันยี่สิบสี่ ลดข้ามปีผ่อนอีกทีปีหน้า มีรถคันไหนเข้าร่วมรายการบ้าง ตามน้องแหม่มมาชมเลยค่ะ มาเริ่มกันที่รถเก๋งอีโคคาร์ห้าประตูกับเจ้าคันนี้เลยนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น เท่านั้น ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา หรือจะเป็นเจ้ามาสด้าสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้กับมาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท จัดมาให้แพ็คคู่กับ Toyota All New Yaris ที่มีทั้ง หนึ่งจุดสอง Sport และ หนึ่งจุดสอง Entry มีให้เลือกมากมายหลายสี ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท จัดมาให้แพ็คคู่อีกหนึ่งรุ่นกับ Honda Jazz มีทั้งตัว จี เค และตัว อาร์ เอส ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท หรือจะเป็น Mitsubishi Attrage คันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน สี่พัน กว่าบาท เอาใจสาย Honda อีกหนึ่งรุ่นกับ Honda City มีให้เลือกทั้ง หนึ่งจุดห้า เอส และ หนึ่งจุดห้า วี ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาท มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยกับกระบะแคป Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ คันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด โฉมหน้า Rocco ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาท หรือจะเป็น Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ที่มีทั้งล้อเดิมโรงงานและแต่งซิ่งมาให้ทั้งคัน มาพร้อมโฉมหน้าหมูป่ากับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท หรือจะเป็นกระบะแคป Isuzu D-Max คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด น้องแหม่มแต่งซิ่งมาให้ทั้งคัน ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่เพียงแค่ หกพัน เท่านั้น หรือจะเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยแต่งซิ่งมาให้ทั้งคัน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า น้องแหม่มแต่งล้อแม็กเวลมาให้ทั้ง สี่ ล้อยางใหม่ทั้ง สี่ เส้น ด้านหลังมาพร้อมเหล็กค้ำหลบปลายกับราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ไม่เพียงหลักหมื่นฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท และยังมีเกียร์ออโต้ให้เลือกอีกหนึ่งคันกับกระบะแคปอีซูซุคันนี้น้องแหม่มแต่งซิ่งมาให้รอบคัน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาท เจ้าคันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล Highlander ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นกับราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถที่น้องแหม่มพามาอัปเดตสต็อกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะคะ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ Countdown Sale สองพันยี่สิบสี่ ลดข้ามปีผ่อนอีกทีปีหน้าถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโล ขับฟรี สาม เดือน และยังมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ให้อีกด้วย และยังไม่หมดสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนนี้ น้องแหม่มมีส่วนลดพิเศษให้อีก ห้าพัน บาท ใครที่สนใจก็โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ